อ่าก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาวแฟนเพจ YouTube ช่องโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ ของผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างโต้งโซลาร์เซลล์ วันนี้ได้มีโอกาส เพิ่งได้มารีวิวเนาะรุ่นนี้ก็ส่งส่งมา ส่งมาจากบริษัทก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้ว ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาแกะกล่องรีวิว อ่า โอเค เดี๋ยวพามาดูตัวนี้สุดโหดเลย max head สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ตัวท็อปของโจไดเลย ตัวนี้ ดูดลึกสุด ดิ่งพระสุธาลงไปเลย <laughs> ที่ระยะ สองร้อยหกสิบ เมตร ตัวนี้เป็น ไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดอ่านี่ กล่องควบคุม เอ ซี ดี ซี ไฮบริด สองพันสองร้อย วัตต์ กล่องควบคุมก็รับประกัน สอง ปี ตัวปั๊มก็รับประกัน สอง ปีนะครับ รุ่นนี้มีสายมีสายมาให้จาก กับตัวปั๊มเนี่ย สามสิบ เมตร สามสิบ เมตร แต่ว่าระยะหย่อนสูงสุดก็คือได้ถึง สองร้อยหกสิบ เมตร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบริษัททำไมไม่ทำมาสักร้อยเมตร ทำมาทำให้สักร้อยเมตรเนาะ เพราะว่าหย่อนค่อนข้างลึกมากเลย สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ดูระยะแล้วกัน ถ้าถ้าเอารุ่นนี้ไปหย่อนน้ำตื้นนะครับ แล้วก็เน้นส่งขึ้นที่สูงเนี่ย ตัวนี้จบงานได้สวยเลย น้ำสูงสุดของเขาก็คือ เจ็ด คิวต่อชั่วโมง สมมุติมีบ่อลึกสัก สองร้อย เมตร อยากหย่อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ก็จะได้น้ำอยู่ที่ สองจุดหก คิวต่อชั่วโมง สองจุดหก คิวต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ามีบ่อลึก สองร้อยหกสิบ เมตร อยากหย่อนที่ สองร้อยหกสิบ มันไม่ได้น้ำ ก็คือ ศูนย์ คิว เราต้องหย่อนต่ำกว่านั้น หย่อนต่ำกว่า สองร้อยหกสิบ สเปคมา สองร้อยหกสิบ ไม่ใช่จะหย่อนได้ สองร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือให้ต่ำกว่านั้นสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ เมตร อ่า ก็ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลย ยี่สิบเจ็ด ใบพัดนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด ใบพัด สองร้อยหกสิบ เมตร โวลต์ เริ่มต้นที่ สองร้อยแปดสิบ โวลต์ สองพันสองร้อย วัตต์ สามแรงม้า ตัวนี้ สาม แรงม้านะครับ ก็ใส่แผง การใส่แผงก็คือ สามร้อยสามสิบ วัตต์ คูณ แปดถึงสิบสอง แผง ถ้าหย่อนลึกๆก็ สิบสอง แผง ถ้าไม่ลึกมากแต่ว่าเน้นส่งสูงก็ สิบสอง แผง แต่ถ้าหย่อนหย่อนลงไปสัก ร้อย เมตร ร้อย เมตรก็ แปด แผงถึงสิบ แผงก็เอาอยู่ เอาอยู่แล้ว เอาอยู่นะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอ้แรงมาก แรงเลยละ สามแรง สเปคก็ประมาณนี้นะครับ สายสายมาให้ก็จะเป็นเป็นเป็นสายแบน สายแบน สายแบน ยู วี ดับเบิลยู ตัวนี้สายเป็นสายสามคูณสองจุดห้านะครับ เต็มนะ ตัวนี้ดู ดูได้เลย เต็มแม็กเลย อ่า โอเค ก็ส่วนกล่องควบคุม ดูตรงนี้ พาดู อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะครับ <laughs> น่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลง อ่า นี่กล่องควบคุมก็รับไฟได้ตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลย ฝั่ง single phase นะครับ เอ ซี Input ส่วน ดี ซี Input อยู่ที่ เก้าสิบ ถึง ห้าร้อยแปดสิบ โวลต์เลยตัวนี้ อ่า การรับประกันก็ สอง ปี สอง ปีเต็ม ดูแผงระบายความร้อน ใหญ่มากครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อน หรือไม่ต้องห่วงเรื่องกล่องไหม้นะครับ มันร้อนก็จริง กล่องโจไดมันร้อนก็จริง แต่ว่า ตัวคีบเนี่ยมันติดกับกล่อง มันเลยทำให้การกระจายความร้อนเนี่ย รู้สึกว่ากล่องเนี้ยร้อนครับ แต่ที่จริงอ่ะไม่มีปัญหากับแผงบอร์ดวงจรข้างในนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ หลายคนก็ถามมามากว่า เอ้าทำไมกล่องร้อนจังเลย อ่า ผมก็ตอบตอบไปให้ทุกท่านนั่นแหละว่า ร้อนเป็นปกติ ทุกรุ่นจะร้อนครับ ทุกรุ่นจะร้อน อ่า โอเค ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดใบพัด ท่อออก อ่า ลืมคุยเรื่องท่อออกนะครับ ท่อออกก็นิ้วครึ่ง อ่า เดี๋ยวผมให้ดู เราเปิดให้ดู รีวิวคนเดียว อ่ะ น้องชายเพิ่งมา <laughs> เพิ่งเลิกโรงเรียน อ่า นะครับ นี่ นี่ท่อออกเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ท่อออกนิ้วครึ่ง อ่า นี่ ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ดใบพัด อ่า นี่เลย เดี๋ยวพาดูข้างๆนะครับ ขอตั้งก่อน กลัวล้มเหมือนกัน เพราะจับคนเดียว <laughs> น้องชายเพิ่งมานะครับ เพิ่งเลิก เพิ่งเลิกเรียน อ่า นี่เลย อ่า ดูการเก็บสาย ดู ดูชิ้นงานข้างใน โอ้ ออกแบบมาได้ดีมากๆเลย ไม่ต้องห่วงเรื่อง เรื่องไอ ตัวแกนจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้เขาใส่มาข้างในนะครับ แกน นี่ เป็นตะข่ายอยู่ข้างในนะครับ อ่า นี่ เป็นตะข่ายอยู่ข้างใน อ่า โอเค ก็คงไม่มี ยี่ห้อไหนที่เป็นปั๊ม ดี ซี แล้วก็ เอ ซี อยู่ในรุ่นเดียวกันเหมือนโจไดเนาะ อ่า ก็ที่ดูดลึก ดูดลึกขนาดนี้อาจจะไม่มี อ่า อาจจะเป็นรุ่นอื่น แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดูดลึกท็อปสุดเลยของโจไดคือ สามแรงม้าที่ สองร้อยหกสิบ เมตร ถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านต้งเติ้ลจังหวัดเลยมาได้ครับ มีจัดจำหน่ายครับสั่งได้ ถ้าสมมุติของไม่มีก็ต้องรอของจากบริษัทเข้านะครับ แต่สั่งไว้ได้ อ่า ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวนี้ โอเค ก็พามาชม <laughs> แต่ว่าคงจะไม่มีโอกาสได้รีวิวน้ำหรอก เพราะว่าต้องเป็นทางช่างเนาะไปติดตั้ง ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ อ่า รุ่นใหญ่ ส่วนมากผมผมรับงานแค่สี่แผง สี่แผง หกแผง แปดแผง อ่า เพราะว่าทำงานประจำด้วย มันเลยไม่มีเวลา อ่า เวลากระชั้นชิดเกินไป โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา เบอร์โทรผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง นะครับ อ่า เบอร์โทรส่วนตัวผมเลย ก็โทรมาถามได้ อ่า โทรมาปรึกษาได้ว่าต้องการรุ่นไหนแบบไหนระยะน้ำเป็นยังไงเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกัน เนาะ พอดีเสียงเพลงดังมาก <laughs> โอเค ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ